มันก็เป็นเรื่องที่บังเอิญ เพราะว่าสิงห์ทองเนี่ยมาตามหาน้องชาย ชื่อว่าสิงห์แก้วถ้าหากว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ สิงห์ทองก็จะได้พบน้องชายจริงๆสักที ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า กนกวัน เป็นอะไรเนี่ยน้องทำไมกลับมาในสภาพแบบนี้เนี่ย
ก็บอก ผมฉันกำลังสาดอยู่แล้วผมฉันเนี่ยมีเรื่องใหญ่จะมากราบทูลเพราะว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
ใจเย็นๆค่อยๆเล่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจ๊ะ
ก็มันเกิดเรื่องสิเพคะก็ผมฉันน่ะสะได้อยู่ดีๆผมฉันน่ะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มผู้หญิงกับผู้ชายมันก็เลยสงสัยฉันก็เลยแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูอ้าวตอนนั้นแหละไม่ใช่ใครเลย
ใครล่ะน้อง
ผู้ชายผู้ชายคนนั้นนั่นก็คือสิงแก้วผู้ที่ว่าสิงแก้วทำอะไรก็ไม่รู้กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นนั่นไม่ใช่ใครนะเพคะ
แก้ว ใครล่ะจ๊ะ
ให้นามว่าน้องหญิงจันดาราเพคะ
แม่ทัพสิงแก้วกับน้องหญิงจันดารามันเป็นความจริงใช่ไหมกนกวัน
เป็นความจริงเพคะ
ถ้าหากว่าเป็นความจริงเรื่องนี้พี่จะจัดการให้ใจเย็นๆซะก่อน
ต้องช่วยหม่อมฉันด้วยนะเพคะ
ไหวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการให้
โอ้หม่อมฉันรักมากเลย
ทำอย่างนี้นี่ไม่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองซะบ้างเลย
นั่นน่ะสิเพคะ
อืม
พูดถึงแล้วก็มาพอดีเลยเพคะ
มาแล้วเหรอแม่ตัวดีฮะ ทำไมทำแบบนี้ฮะจันดารา
ใช่
พี่รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ไม่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองซะบ้างเลย ทำแบบนี้ได้ยังไงหยุดเลยไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จะมาจัดการ นี่ก็เหมือนกันแม่ทัพสิงแก้ว
พะยะค่ะ
ทำไมทำแบบนี้
ขอเดชะพะยะค่ะ
แม่
กระหม่อมฉันขอทูลตามตรง ว่ากระหม่อมฉันสิงแก้ว มีใจรักองค์หญิงจันดาราจริงๆนะพะยะค่ะ
หืม
และกระหม่อมฉันก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ยังมี ดูสิ
หากแม้ว่า
ยังมีน่าจะมาพูดแบบนี้อีก
มันเป็นความผิดอันใหญ่หลวง ก็ได้โปรดลงโทษกระหม่อมฉันสิงแก้วแต่เพียงผู้เดียวเถอะพะยะค่ะ
โอ้ หญิงนี่ต้องลงโทษเธออยู่แล้วสิงแก้วเอาอย่างนี้กันโทษนี้เนี่ยเป็นสถานหนักหญิงจะลงโทษให้เธอแม่ทัพสิงแก้ว
ค่ะเลยเพคะ
หญิงจะขอ ยกจันดาราให้เป็นคู่แต่งงานเลยจ้า รักกันนะอย่าไปว่าเลย
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ
จริงจ้า
ไม่ยอมไม่ยอมพระพี่นางทำกับผมฉันอย่างนี้ได้ยังไงผมฉันอุตส่าห์เอาเรื่องมาทูลต่อพระพี่นางพระพี่นางไม่เคยเห็นใจกับผมฉันเลยและเรื่องนี้มันบาดสีมันเถลิงมากพระพี่นางคงตัดสินใจนะเพคะว่าอย่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมให้มันทำไม
นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว พี่น่ะ ก็ โอ๊ ย ตายแล้ว หายใจทางไหนเนี่ยแม่คุณ
หายใจทางรูขุมขน
ใจเย็นสิน้องในเมื่อเขาสองคนรักกัน
หม่อมฉันไม่ยอมอ่ะพระพี่นางพระพี่นางทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพคะ
กนกวัน
หม่อมฉันน่ะรักพระพี่นางนับถือพระพี่นางฉันเอาเรื่องมาทูลต่อพระพี่นางเพราะเห็นว่ามันไม่ถูกต้องรู้ไหมว่าหม่อมฉันน่ะน อยใจน้อยใจน้อยใจ
ใจเย็นๆก่อนนะน้อง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยพระพี่นางไม่ต้องมาง้อหม่อมฉันหม่อมฉันไม่คุยด้วยหม่อมฉันไม่รักแล้วพระพี่นางก็รู้อยู่ว่าหม่อมฉันน่ะก็แอบรักสิงแก้วทำไมต้องยกให้จันทรากับสิงแก้วด้วยหม่อมฉันน่ะน้อยใจน้อยใจน้อยใจ
ก็ ใจเย็นๆก่อน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยหม่อมฉันไม่รักแล้วพระพี่นางก็รักลำเอียงพระพี่นางไม่เคยรักหม่อมฉันเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
พี่นางก็เข้าข้างกับจันทรารู้ไหมว่าหม่อมฉันน้อยใจน้อยใจน้อยใจ
อย่าน้อยใจพี่เลยนะ
น้อยใจตัวเองเนื้ออนา ตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักษณะนี้เหมือนโดนของ
ตายแล้วตายไหมเนี่ย
ยังยังเดี๋ยวฟื้น
โอ้โห
ใครเป็นนายกเนี่ย
คนเดิมคนเดิม
นี่แม่ทัพสิงแก้ว วัน เมื่อวานนี้น่ะ
พะยะค่ะ
หญิงน่ะอยู่ในอุทยานหลวงมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่ามาตามหาน้องชาย แล้วก็บอกว่าชื่อว่าสิงแก้วแต่หญิงไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเขารออยู่ข้างนอกเดี๋ยวลองดูนะว่าจะใช่ญาติกันหรือเปล่าหญิงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออใครเหรอพะยะค่ะองค์หญิง
เดี๋ยวหญิงพาไม่พบนะจ๊ะ
ไปรู้จักกับใครที่ไหนหรือเปล่านะ
สิงห์ทอง มาหรือยังเนี่ย
มาแล้วพุทธเจ้าค่ะองค์หญิง
สิง
ใส่ไมค์มาเหรอ โหไมค์มึงสายก็ไม่มีไร้สายด้วย
อะไร
หาคนปากใหม่ก็มัวแต่เล่นเกม
สิงห์ทอง
พระเจ้าค่ะ
คนที่ชื่อว่าสิงแก้วเนี่ยอยู่ข้างใน ลองไปเจอหน้าเองก็แล้วกันนะหญิงไม่รู้ว่าจะใช่น้องชายเธอหรือเปล่า
ก็มาขอดูก่อนถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ ไม่ต้องเสือก ถ้าขยันพูดจังเลย ไปดูก่อนถ้าใช่สิงแก้วจะได้พากลับอยุธยาเลยดึกแล้วเออไปไป
ลองเข้าไปดูก่อนนะ
สิงแก้ว เฮ้ยสิงทองไอ้ทองความสิงห์นองนะ
มาได้ยังไง
น้องชายของฉันเองพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
นี่เสด็จแม่เหรอเสด็จแม่ เสด็จแม่ถวายบังคม
น้องสาว
ใช้ไม้นี้
สิงแก้ว
เราก็หน
ลง
สิงแก้ว
ี พี่ก็ตามชีวิตศรรามเกิดอะไร
เสด็จ
ร้องบอกคนดู ผมอยู่ไม่ได้
อันนี้ปู่เหรอไหมคะ
จะทำอย่างไร แล้วนั้น
กลับบ้านเร็ว
เห็น สิงทองตามมา
ขยับไม่ ทำไม
ก็หมดเวลาสำรา
ขยันพูด
ญ
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ กราบขอบคุณเจ้าภาพ
เจ้าแม่ เทพ
ขอบคุณท่านผู้ชม
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย เวลาพบกันเมื่อผมรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันทุกวัน อยู่ที่เรา
มีท่าทางระวังการใดไม่สุภาพต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับ
เจ้าภาพแล้วให้ใครมาเอาพุ่มพระป่าไปด้วยครับเจ้าภาพนะครับ
สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์กลับบ้านโดยสุขภาพโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ เฮ้ เฮ้ เดิน
อาจจะ
สมาเชอร์
ครับผม สำหรับคณะเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวใครมานำพุ่มพระป่าไปด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็คงหมดเวลาจากทีมงานของศรราม น้ำเพชร กราบขอบคุณสำหรับทางด้านคุณแม่น้อยครับ พร้อมลูกหลานที่ได้เป็นเจ้าภาพในคืนนี้ให้เกียรติกับทีมงานศรราม น้ำเพชรมาทำการแสดงก็ขอให้ครอบครัวท่านมีความสุขความเจริญนะครับพี่น้องมีงานครั้งคราวใดนะครับก็อย่าลืมติดตามของ ศรราม น้ำเพชรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้านะครับติดต่อกับผู้จัดการครับคุณปีชาเนกราช ก็จะได้ทีมงานชุดนี้มาประดับเกียรติในงานของท่านนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยหากว่าพี่น้องอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับต้องรับประทานทางด้าน สมุนไพรไบโอแดกของพระเอกศรรามนะครับช่วงนี้มีช่วงโปรอยู่ครับพี่น้องรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสองกล่องแปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามแพร่สดนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่อยุธยา เนาะ พรุ่งนี้เจอกันที่อยุธยาบางบานนะคะ ฝากติดตามแพร่สดด้วยนะคะ น้อง พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่อยุธยา
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะคะ